อ่ะนี่ครับ อ่ะสวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่า เมื่อคืนครับ ชนหมาพี่น้องครับ เจ้า โตโย นะฮะโฟวินของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวเป็นรอยนี่ นี่ ชนหมา แต่ว่าไม่ได้ชนแรงเท่าไหร่ครับ ชนแบบเฉียดๆนะพี่น้องครับ เนี่ย อันนี้ ไม่รู้ว่ารอยที่มันโดนอะไร นะ ชนฝั่งซ้ายครับ หมาที่อยู่ข้างทางนะครับ เขาไม่ยอม หลบรถนะ คือเขานอนอยู่บนถนนเลยนะ อ่าถนน มันจะเป็น อ่าถนนทางเลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่นะ เป็นบ้านหลังแรกเลยนะครับ เขานอนไม่หลบนะสี่ห้าตัวนะเราก็ขับมานึกว่าเขาจะลุก นะครับ นึกว่าเขาจะลุกวิ่งออกนะที่ไหนได้ครับเขาไม่ได้วิ่งออกก็เลยแบบ รถมาใกล้แล้วมันก็อาจจะเฉียดเฉียดนะ นะครับ เอาเฉียดเฉียดนิดหน่อย นะ นี่ครับ สภาพอ่า ก็มี เป็นรอยนิดหน่อยนะครับสำหรับ โดนหมานะครับ เออนี่แหละนี่แหละ แต่ทุกวันเนี่ยพี่น้องครับพี่น้องต้องเข้าใจว่า อ่า หมา หรือว่าวัวควายเนี่ยไม่ยอมหลบรถนะ นะครับ เขาจะ เขาจะไม่หลบเลยแหละเขาจะไม่กลัวรถเลยแหละทุกวันเนี่ยนะครับ นะครับพวกหมาพวก เอ่อ วัวพวกควายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยวัวควายจะกลัวรถมากนะ ทุกวันเนี่ยวัวควายไม่มีกลัวรถนะ เอามีแต่เรามีแต่เราหลบนะครับหลบให้ นะครับ นี่ฮะวันนี้เราก็จะใช้คันนี้แล้วครับ ขับไปทำงานเพราะว่า เอ่อ เขาจะได้ใช้ ใส่พวก เข่งพวกอะไรต่างๆเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยจะมีพวกเข่งพวกลังโฟมลังอะไรที่มันเยอะนะครับเราก็จะใช้คันนี้ครับ เอา ใส่ไว้บนรถก่อน นะแล้วตอนเย็นก็ค่อยเคลียร์กันเพราะว่าไม่มีที่ทิ้งขยะนะส่วนมากเราก็จะเอามา ไว้ที่ ทุ่งนาเนาะนี่ครับ คันนี้เลย คันนี้ก็ใช้มาประมาณ เข้าปีที่สามแล้วมั้งนะครับ ปีไม่ปีที่สองก็ปีที่สามนะ คือเป็นรถที่ อ่า เป็นรถที่มีดัมได้นะพี่น้องครับ นะอันนี้ฮะใส่โฟมใส่อะไรไว้แบบนี้ครับ เป็นรถที่มีดัมนะ เนี่ย เอาใส่โฟมแบบนี้ไว้เลยครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่ไว้แบบนี้มัน มันไม่มีที่ไว้อะนะครับ ก็เลยต้องใส่ไว้แบบนี้ครับ เนี่ย หาที่ใส่ครับ โฟมก็ถือว่าใช้ได้นะ นะครับนี่ อันไหนที่มันใช้ไม่ได้เราก็ ทิ้งไปพี่น้อง โฟมฝาแตก ตัวไหนฝาแตกตัวไหนใช้ไม่ได้เราก็ ไม่ต้องเอาไว้ครับ นะครับ แล้วก็ เผาทิ้งได้เลยครับ ตัวไหนใช้ไม่ได้ ตัวไหนดีเราก็เอาไว้ เผื่อใช้งานครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ดีหน่อยนะครับ เอาไว้เผื่อใช้งานครับ นี่ครับบรรยากาศก็ วันนี้ก็มืดครึ้มเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยที่เรา ตัวนี้ย้ำว่าเป็นดำกระบะเดิมนะฮะดำกระบะเดิมที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับเพราะว่ามันมีสองคันนะพอมีสองคันปุ๊บ คันหนึ่งก็ใช้ประจำคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะเดี๋ยวเราจะยกดำให้ดูครับ เป็นดัมใช้งานจริงครับ นะครับ เป็นดัมใช้งานจริง น้อง อ่าดัมกระบะเดิมนะครับ นะเราทำมาเพื่อ อ่าใส่พวก เอ่อที่เรา ของที่เราไม่ได้ใช้ครับ อย่างพวกในงานของเราอ่ะนะครับ นี่ครับ ดำกระบะเดิมครับไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าแล้วก็มีกระบอกอ่าแล้วก็ทำ อ่าฐานเพื่อที่จะวางดำนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับฐานดำครับผมฐานดำตัวนี้ ดำก็ประมาณ เอ่อประมาณห้าตันได้ไหม นะครับ ประมาณสี่ตันห้าตันได้ไหมครับดำประมาณนี้นะพี่น้องครับเราก็ไม่ค่อยทราบว่าอ่าดำประมาณนี้จะใช้จะ รับน้ำหนักได้กี่ตันแต่ก็เยอะอยู่นะเห็นนะครับเห็นคลิปที่เขาทำมานะครับรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะฮะไม่มีอะไรครับมีปุ่มกดขึ้นกดลงอย่างเดียวเป็นเพราะว่ามันเป็น อ่า ปั๊มไฟฟ้าเนาะ มีกดขึ้นกดลงครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งรถก็ อยู่ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไร นะครับอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ นะฮะข้างๆก็ เริ่มที่จะเป็นรอยแล้ว นะ เพราะรถใช้งานเนาะ นี่ครับเดินดูรอบๆไม่ได้ล้างครับผมฝนตกครับช่วงนี้ นะครับ ก็เลย ไม่ได้ล้างสักทีครับ นี่เราทำมาแต่งมานะไม่ได้ใส่แต่เพลาลอยนะพี่น้อง คันนี้ ไม่ได้ใส่เพลาลอยเป็นยางใหญ่ครับ เป็นขอบสิบแปดนะครับพี่น้องครับ เป็นขอบสิบแปดเต็มซุ้มใหญ่เต็มพอดีสวยกำลังสวยๆนะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยแต่ก่อนเสริมแหนบนะ เสริมแหนบมาข้างละสามตัวแต่ผมเอาออกเพราะว่าเราไม่ยังไม่ได้ใส่อะไรเนาะ นะครับมันก็เลย ใส่แหนบอาจจะแข็งก็เลยถอดออกนะแต่ว่าถอดออกแล้วเนี่ยถ้าเราไปใส่ของเนี่ยจะติดครับนะครับติดซุ้มด้านหน้าครับ พี่น้องจะเห็นว่า เอ่อ ล้อหน้าเนี่ยช่วงล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ย นะครับ มัน มันไม่ค่อยเสมอกันนะล้อหน้าจะติด ซุ้มบังโคลน นะครับแต่ทำไม่ยากครับแก้ไม่ง่ายแก้ไม่ยาก เสริมแหนบไปก็แข็ง เหมือนเดิมแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงเราก็ต้อง เอ่อแต่งซุ้มนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เอ่อกระบะเนี่ยน่าจะมีขยับนิดหนึ่งนะเพราะว่า เวลายก นะครับ เวลายก และเวลาลงมันจะมีช่วงปลายๆนะฮะ นะครับช่วงปลายๆกระบะนะกลัวว่ามันจะขูดนั่นเองเนาะเขาก็เลยถอยมานิดนึงครับแต่จริงมันชิดกว่านี้นิดนึงครับชิดมาอีกนะครับ เนี่ยมันจะชิด เข้ามาข้างหน้าอีกนิดนึงนี่แหละเป็นอ่า ที่ว่ากระบะท้ายเนี่ยมันจะไปติดล้อเพราะว่าล้อมันใหญ่ขึ้นปกติก็ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น ถ้าล้อรถแบบนี้เขาส่วนมากเขาจะใช้เป็น เอ่อเพลาลอยเสริมแหนบเต็มที่ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เอ่อมันทรุดตัวลง เนาะ มันก็ดูประมาณนี้ครับ เนี่ย เสริมแหนบประมาณ ห้าหก ตัวข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เพลาลอยแต่เราไม่ได้ใส่เพลาลอยนะก็แค่ธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่อะไรเยอะมากมายเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับเอาแนวทางนะครับเจ้าโฟวินคันนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับเพื่อที่ใครอยากไปทำเป็นดัมนะฮะทำไม่ยากครับดัมทำไม่ยากนะครับงบประมาณไม่ถึงแสนนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละมีครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ